สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆที่สนใจอัลติสมือสองทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมีอัลติสมือสองเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ รถหน่วยงานมือเดียวปลดระวางและที่สำคัญได้ปีโคตรใหม่เลย คันนี้ New Altis หนึ่งจุดหก รุ่น G ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ใครรอโฉม New นะครับ และสภาพดีๆ กริบๆ ได้เบาะภายในสีดำแล้ว คอนโซลดำแล้ว และที่สำคัญได้เป็นปี ยี่สิบเอ็ด แนะนำคันนี้เลย เลขไมล์ก็ไม่ได้เยอะเกินไป ไม่น้อยเกินไปนะครับ เลขไมล์ประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลนะครับ สวยน่าใช้ ป้ายแดงออกมาก็ เก้าแสน เนาะ ประมาณเกือบเกือบ เก้าแสน ตอนนี้ราคาเพียงแค่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับ รถมือเดียวสวยๆ กริบๆ สภาพดีๆ แบบนี้นะครับ แนะนำเลยนะ ใครมอง Altis โฉม New สีบรอนซ์เงินไว้คันนี้นะครับ ขอให้มันเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกของพี่ๆแล้วกันนะครับ หนึ่งจุดหก รุ่น G โฉม New ข้อดีมันคืออะไรนะครับ หนึ่งเลย เป็นโฉมแรกที่มีแอร์หลัง ใครกำลังมองหารถที่แบบมีแอร์หลังอะนะครับ มีคนนั่งหลังบ้างอะไรแบบนี้นะครับ ก็เย็นสบายทั่วถึงนะครับ หรืออยากได้รถที่ช่วงล่างนุ่มๆนะครับ feel แบบขับแคมรี่ อันนี้ช่วงล่างเป็น double wishbone แล้วนะครับ แยกอิสระสี่ล้อ และล้อหลังก็แยกกันเป็นปีกนกคู่นะครับ ก็ข้อดีนะครับ ข้อดีต้องบอกเลยว่า มันได้ความนุ่มนะครับ ผิวสัมผัสที่เข้ามาในตัวรถจะน้อยลงนะครับ แรงสั่นสะเทือนเข้ามาในตัวรถจะน้อยลงนะก็ขับทางคุกคะนะครับ หรือขึ้นเนินขึ้นลูกระนาดน่ะก็ แรงสั่นสะเทือนเข้ามาก็น้อยลงนะครับ นั่งนุ่มสบายนะ มากกว่าโฉมเก่านะ โฉมเก่าก็จะเป็นคานเนาะสำหรับล้อหลัง อันนี้ก็จะได้เป็นแบบปีกนกคู่แล้วนะครับ สวยน่าใช้ สีบรอนซ์เงินนะครับ สภาพดีสภาพกริปเพิ่งเข้ามาใหม่แบบนี้ไม่อยากให้พี่ๆพลาดกันนะครับ คันนี้ราคา ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน แปดพันเก้าร้อย ตลอดสัญญานะครับ สวยน่าใช้แบบนี้ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะครับด้านหน้า ไฟหน้านะเป็นโปรเจคเตอร์แล้วนะครับ เป็นอัลติสโฉมแรก ของ หนึ่งจุดหก นะครับ ที่เป็นไฟโปรเจคเตอร์ แล้วก็มีไฟ daylight ไฟเลี้ยวจะอยู่ในตัวนะครับ โครเมียมนะตรงกลางลากยาวแบบนี้นะครับ สามเหลี่ยมโคมฝากระโปรงสวยๆ กริบๆนะครับ กระจกกระจกของเดิมของแท้โตโยต้านะครับ แบบนี้ รถเพิ่งเข้านะ ยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดสักเท่าไหร่นะ เดี๋ยวปรับสภาพวันนี้นะครับ ภาษีพรบเป็น หกสิบแปด แล้วนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นกระจกเดิมของแท้นะครับ กระจกพับข้างเป็นไฟฟ้าเป็น กดล็อกรถนะครับ ก็สามารถล็อกได้นะ แล้วก็ ไฟเลี้ยวนะครับ ก็จะเป็นไฟเลี้ยวที่มีที่กระจกด้วยนะครับ โป่งซุ้มล้อแนบชิดสนิท ตัวล้อแม็ก สิบหก นิ้วนะครับ สีอัลลอยนะฮะ ดิสเบรกมีให้แล้ว สี่ล้อนะครับ เพิ่งเข้าใหม่สังเกตนะฝุ่นเฟินยังอยู่เลยนะครับ ก็สวยน่าใช้นะคันนี้ เดี๋ยวเช็คดอกยางโอ้แต่ดอกยางเหลือเยอะนะครับนี่นะครับโอ้โหเป็นข้อนิ้วเลยนะครับอย่างกับยางใหม่นะแบบนี้นะครับ เป็นข้อนิ้วแบบนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูปียาง คันนี้เป็นยางดันลอปยางปียี่สิบสี่นะครับยางใหม่โคตรนะยางปียี่สิบสี่นะครับนี่ยางปีนี้เลยนะครับ ก็ดอกยางเหลือเยอะนะ ใช้งานต่อ สามสี่ ปีมีนะครับสามเหลี่ยมคมด้านข้างสวยๆนะครับ ลากยาวนะครับ นี่บนล่างแบบนี้ โป่งซุ้มล้อหลังก็แนบชิดสนิทนะครับดิสเบรกหลังมีให้แล้วนะทั้งสี่ล้อเลยนะครับด้านหลังมาดูตรงนี้กันต่อนะครับด้านหลังมีไฟนะครับไฟตรงนี้เป็น แอล อี ดี นะครับสำหรับไฟท้ายนะสวยๆเซ็นเซอร์ถอยมีให้แล้วนะครับโลโก้ Corolla Altis อะไรต่างๆอยู่ครบนะครับโฉมนี้ก็จะได้เป็นทรงสปอร์ตนะเป็นดูเป็นทรงสปอร์ตนะแต่แต่ยังมีความอึดถึกทนนะครับประหยัดน้ำมัน สิบหกจุดหก โลลิตรช่วงล่างนุ่มๆนะเอาไปใช้งานต่อคุ้มค่าคุ้มราคา อ่าบางคนเอาไปเที่ยวรถไฟฟ้ารถไฟฟ้าเนี่ยเราไม่รู้เราจะขับได้กี่ปีใช่ไหมแต่คันนี้ผมฟันธงนะคุณเอาไปใช้นะสิบปีสบายๆมีแน่นอนนะขับได้สิบกว่าปีแน่นอนนะอัลติสขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องความอึดถึกทนนะครับแล้วก็ไม่เน้นง่ายนะไม่จุกจิกนะครับจะไปซ่อมที่ไหนนะไม่เกินวันนะครับเขาซ่อมเสร็จแล้วนะครับไม่เกินสองชั่วโมงอะไรแบบเนี้ยเพราะว่าช่างซ่อมเป็นทุกอู่นะสำหรับเครื่อง Dual วี วี ที ไอ ของ Altis แบบนี้มาเดี๋ยวดูด้านท้ายกันท้ายเราสามารถเปิดแบบปุ่มล็อกไฟฟ้าแบบนี้ได้นะครับเอาให้ดูด้านท้ายนะสันเหลี่ยมโคมนะซีลซิลิโคน Sportsman Arch นะครับไฟท้ายของแท้ของเดิมยี่ห้อไทโคอิโตะซีลซิลิโคนด้านบนนะครับเดิมๆฝาท้ายนะครับไม่มีพ่นสีทับไม่มีทำใหม่รูระบายอากาศเดิมๆไม่มีโป๊สีไม่มีเคาะไม่มีทำใหม่นะนี่ไฟท้ายก็แท้เดิมไทโคอิโตะซีลซิลิโคน Sportsman Arch นะครับ กระจกของ Toyota เดิมแท้ Sportsman Arch ข้างๆไล่เรียงกันไปสวยๆแบบนี้เลยเดี๋ยวทำความสะอาดทำสปาใหม่นะครับก็สวยพร้อมใช้แล้วนะใครสนใจคันนี้ติดต่อหาผมได้โดยตรงไม่ต้องผ่านแอดมิน ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ไลน์ ไอ ดี พี อี เค หนึ่ง ห้า สอง นะครับติดต่อมาได้เดี๋ยวผมดูแลให้ด้วยตัวเองเลยนะครับเอาด้านหลังนะครับด้านในนะเขามีที่เก็บแบบ ดูสะอาดสะอ้านสะอาดตานะครับโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมสังเกตตรงนี้ไม่มีพ่นทับไม่มีทำใหม่นะเป็นรอยซีลจากโรงงานและสีเป็นออกด้านๆแบบนี้นะครับเหล็กเป็นสีดำเขาก็ชุบเป็นสีพื้นแบบนี้นะครับอุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงอยู่ครบเลยนะคันนี้สวยน่าใช้อยากได้อัลติสสักคันนะครับอยากได้โฉม new คันนี้ผมมองว่าเป็นหนึ่งตัวเลือกที่ดีห้าสองเก้าแต่คุณได้ปียี่สิบเอ็ดอะนะครับไม่แค่แสนหนึ่งนะครับฝั่งนี้นะครับ body ด้านข้างสวยกริบนะครับเดี๋ยวล้างทำความสะอาดปรับสภาพก็สวยเหมือนใหม่แล้วนะครับนี่ด้านบนยังมีรอยคราบน้ำฝนอยู่เลยนะครับมามาดูภายใน ภายในนะครับได้เป็นสีดำสนิทแบบนี้แล้วนะใครอยากได้อัลติสภายในเป็นสีดำนะผมแนะนำคันนี้นี่ปีกเบาะต่างๆนะครับเบาะ bucket seat ผิวสัมผัสนุ่มๆนะครับเบาะเป็นสีดำนะผิวสัมผัสแบบพวกแคมรี่เลยนะครับเอามาดูภายในมาดูภายในนี่ภายในไมล์แท้ไมล์เดิมนะครับไมล์หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพันนะครับ push start มีให้แล้วนะครับตรงนี้ก็ปรับ display รับสายวางสายนะกดสตาร์ท นี่ชึ่งเดียวติดนะครับสตาร์ทชึ่งเดียวติดแอร์เป็นปรับเป็นดิจิตอลแล้วนะครับวิทยุก็ของเดิมโรงงาน ขออนุญาตปิดนะครับเดี๋ยวขึ้นลิขสิทธิ์นะครับนี่ครับโหมดต่างๆนะมีให้ใช้งานง่ายๆตรงนี้สามารถกดแอร์ปรับเป็น auto ได้เขาจะคำนวณอุณหภูมินะคำนวณแรงแรงลมนะครับให้ได้นี่ครับยี่สิบสององศา เกียร์เปลี่ยนเป็นเกียร์ถุงนะครับมีการเลื่อนถลาย chain แบบ Feel Shiftronic ได้เหมือนเดิมที่วางแก้วน้ำมีนะครับกุญแจเป็นแบบคล้ายๆของ Camry นะสามารถกดค้างเปิดท้ายได้นะครับเป็นเซ็นเซอร์นะครับไม่มีแบบตัวไขแล้วนะครับด้านหน้าเป็นวัสดุบุนุ่มแอร์แบ็กความปลอดภัยมีคู่หน้านะครับแล้วก็เสา A แล้วก็ที่เข่าคนขับเบาะข้างก็นิ่มๆนุ่มๆแบบนี้นะครับน่าใช้นะต้องบอกงี้รถหน่วยงานนะแล้วคุณได้แบบโหไมล์ประมาณแสนหนึ่งแบบเนี้ยมันก็เป็นแฮนด์ใหญ่มาแล้วนะครับแล้วก็มันได้ปียี่สิบเอ็ดนะครับไม่ได้เก่านะรถสามปีกว่าๆนะครับได้ยางปียี่สิบสี่นะข้างหลังมีแอร์หลังให้แล้วนะเป็นโฉมแรกเลยนะที่มีแอร์หลังสำหรับ Altis รองรับคาร์ซีทเด็กนะครับแล้วก็เบาะเป็นสีดำเข้าไปนั่งในนะบอกเลยว่านั่งสบายนะครับสามารถปรับแอร์ตรงนี้ให้มันขึ้นหาเรานะครับเปิดแอร์ได้อันนี้ปิดอยู่ครับก็เปิดแอร์ได้นะครับปกติเอาใครอยากได้ Altis นะครับสักคันนะครับ add ไลน์มา ไอ ดี พี อี เค หนึ่งห้าสอง คันนี้สวยน่าใช้ผ่อนอยู่ แปดพันเก้าร้อย นะครับฟรีดาว ราคาห้าสองเก้านะครับด้านบนนะครับไม่มีรอยเขาเรียกว่ายันนะครับไม่มีรอยยันไม่มีรอยเจิมมานะก็ไม่มีใครติดรถมาอย่างแน่นอนนะตรงนี้นะครับ ก็ กระเป๋าจิงโจ้นะครับใส่ของนะเอ่อเราก็ไม่ได้แบบย้วยอะไรนะครับก็ใช้งานง่ายนะครับแอร์แบ็กหลังมีนะครับซ้ายขวานะครับความปลอดภัยดีเยี่ยมนะใครสนใจอัลติสสักคันนะครับถ้าเป็นโฉมปียี่สิบเอ็ดเนี่ยเขาจะมีกล้องหน้ากล้องหลังแบบนั้นให้นะกล้องหน้าเห็นไหมที่ติดตรงกระจกนะแล้วก็กล้องหลังตรงนี้เขาติดให้แล้วนะครับจากโรงงานเลยนะครับก็สามารถนะครับเป็นกล้องแท้นะของ Toyota นะครับที่เขาติดมาให้สนใจก็ทักไลน์มาได้นะครับ ไอ ดี พี อี เค หนึ่งห้าสอง นะครับ ห้าสองเก้านะครับทุกคันนะ Altis นะครับผมผ่านผมเช็คให้ละเอียดนะครับผมตรวจรถเป็นนะครับมีใบรับรองนะครับที่ไปเรียนตรวจรถมานะครับก็เช็คให้พี่ๆนะครับคันไหนไม่น่าใช้ต้องบอกเลยว่าไม่เอามาลงช่องแน่นอนนะครับอย่างคันเนี้ยเช็คให้แล้วโครงสร้างหลักมันเดิมหมดนะครับกระจกของแท้โครงสร้างหลักด้านหลังนะครับของแท้เดี๋ยวเราจะมาดูข้างหน้ากับข้างในกันนะครับว่าด้านข้างเนี่ยด้านหน้าเนี่ยมันมันเดิมไหมมันเป็นยังไงนะเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันนะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูเลยเอานี่ครับหัวน็อตประตูนะครับเดิมๆไม่มีรอยแกะขันไขขยับนะครับไม่มีรอยสนิมใดๆทั้งสิ้นนะครับอาจจะมีคราบนะเลอะๆดำๆหน่อยนะเดี๋ยวความสะอาดก็หายนะครับนี่ครับพวกสติ๊กเกอร์คำเตือนลมยางนะครับต่างๆอยู่ครบๆเดี๋ยวเปิดข้างในให้ดูสปอตเม็ดอาร์คข้างเอาแน่นเหลือเกินนะครับนี่นะครับอัลติสเนี่ยมันทนนะแล้วก็เหล็กนะมันจะเป็นเนี่ยสามสี่ชั้นแบบนี้นะครับเชื่อมเข้าหากันโดย robot ยิง นะความปลอดภัยดีแอร์แบ็กมีเจ็ดใบแล้วที่สำคัญนะครับไอโฉมเนี่ยช่วงล่างมันนุ่มนะครับมันนั่งสบายนะครับอยากได้อัลติสที่นั่งนุ่มๆขับสบายเนี่ยผมแนะนำเลยนะครับมาโฉมนี้นะครับขับสบายแน่นอนนะครับช่วงล่างนุ่มๆนะ feel น้องๆแคมรี่นะครับแล้วก็ทรงมันดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับลืมภาพลักษณ์ไปได้เลยว่าอัลติสมันโบราณนะแต่มันยังได้ความอึดถึกทนนะครับประหยัดน้ำมันก็ สิบหกจุดหก โลลิตรก็โอเคนะเฉลี่ยประมาณสักกิโลสองบาทนะครับแต่คุณได้รถที่มันทนแล้วคุณใช้งานได้เป็นสิบปีแน่นอนไม่ต้องไปลุ้นนะไม่ต้องไปวัดดวงกับอนาคตนะครับเอาอันนี้ไปใช้งานต่อนะครับใช้ยาวๆนะก็ไม่เน้นง่ายนะครับราคาประหยัดสนใจก็โทรหาผม ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ไลน์ ไอ ดี พี อี เค หนึ่ง ห้า สอง นะครับเอานี่ นี่ครับสปอตเมนอาร์คนะครับรอยหนีบชุบเบาะสีต่างๆอยู่ครบๆนะพยายามแกะให้ดูนะครับโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมแบบครบถ้วนนะครับสามารถตัดสินใจทางออนไลน์ได้เลยนะคันนี้เป็นหนึ่งคันที่ผมเชียร์นะครับปียี่สิบเอ็ดภายในสีดำ ช่วงล่างนุ่มนะครับแล้วก็เบาะสีอ่าเนี่ยช่วงล่างนุ่มนะเป็นรถเนี่ยที่เขาเช็คศูนย์มาตลอดเนี่ยใบเช็คศูนย์ก็ยังอยู่ในรถนะครับเอาดูแผ่นเพจนี่ผลิตเฟฟยี่สิบเอ็ดนะครับหัวน็อต ด้านบนล่างไม่มีรอยสนิมนะครับไม่มีรอยเคาะไม่มีรอยแกะนะครับไม่มีรอยทำใหม่แบบนี้ซื้อได้แน่นอน ห้าสองเก้า ฟรีดาวนะครับผ่อนก็ประมาณอันนี้สายเดินกล้องหน้านะครับกล้องหน้าที่แบบทำจากโรงงานนะอันนี้นะครับนี่ตัวยูนะครับต่างๆนะสภาพเดิมๆกริบๆไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไม้กอไม้ไม่มีเล่มชำรุดสูญหายนะครับเพชรยนต์เนี่ยเรามีคลังอัลติสนะครับเอ่อมีอัลติสประมาณสัก ห้าหกสิบ คันนะครับอยากได้โฉมไหนนะครับอย่างคันข้างหลังเนี่ยปีสิบแปดสีขาวมุกนะครับ หนึ่งจุดแปด รุ่น E ไมล์ ห้าหมื่นเก้าพัน นะคันนั้นสี่สองเก้าผ่อนอยู่ เจ็ดพันสามร้อย หรือจะเป็นคันนี้ นี่อยากได้โฉมแบบปีสิบแปดเนาะมาคันนี้ไมล์ เก้าหมื่น นะครับคันนี้ไมล์ เก้าหมื่น ราคาแค่สี่ศูนย์เก้านะครับผ่อนอยู่ หกพันเก้าร้อย เอง หนึ่งจุดหก รุ่น G เครื่องสองตัวนี้เป็นตัวเดียวกัน เครื่องเป็นตัวเดียวกันนะครับต่างกันที่แพลตฟอร์มรถ อันนี้ก็เป็นแพลตเป็นแพลตฟอร์ม ที เอ็น จี เอ แล้วนะครับ เวลาเข้าโค้งอะไรก็ง่ายกว่านะครับแล้วก็ไม่ได้แบบว่าเอ่อมันจะไม่เทมันจะไม่เอียงอะไรแบบนี้นะครับก็ เป็นแพลตฟอร์มใหม่ครับเทคโนโลยีใหม่นะครับของจริงมันเริ่มประมาณ สิบแปด สิบเก้า ขึ้นไปนะสำหรับรถที่มันเป็นตัวตัวตัว new อะครับที่มันไม่ใช่ minor change อะนะครับก็จะได้เป็นแพลตฟอร์ม ที เอ็น จี เอ หมดแล้วนะครับก็เรื่องของความปลอดภัยดีขึ้นนะครับ Airbag อะถ้าเป็น ที เอ็น จี เอ มันจะต้องเป็นต้องเป็นเจ็ดใบเท่านั้นนะมันจะไม่มีรุ่นที่แบบเหมือนพวก Vios Yaris สมัยก่อนที่มันเป็นแบบสองใบไม่มีแล้วนะครับตัวใหม่ๆก็เจ็ดใบหมดนะแล้วก็ เรื่องของเข้าโค้งอะไรอย่างงี้ครับยึดเกาะยึดเกาะถนนดีขึ้น อ่ะมาดูนะครับห้องเครื่องภายในกันบ้าง สันเหลี่ยมโคมหัวน็อตไม่มีรอยแกะ นะครับไฟหน้าแท้เดิมไทโคอิโตะ นะแล้วก็ตรงนี้หัวน็อตไฟไม่มีรอยแกะนะครับด้านในนี่โหไม่มีรอยแกะขันไขขยับใดๆนะครับซีลซิลิโคนนะครับนี่ตาปั๊มโตโยต้าก็อยู่ครบซีลซิลิโคนรูระบายอากาศอยู่ครบครบนะอ่ะใครอยากได้อัลติสมือสองสักคันนะครับติดต่อหาผม ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ เครื่องยนต์นะครับก็เสียงปกตินะไม่ดังไปไม่เบาไปนี่ผมสตาร์ทเครื่องอยู่นะ นะครับพวกเบ้าโช้คอะไรต่างๆก็เดิมกริบเลยปั๊ม หนึ่ง แอล หนึ่ง อาร์ นะครับอยู่ครบหัวน็อตเดิมๆนะคานหม้อน้ำนะครับก็อยู่ครบๆแบบนี้ใครสนใจอัลติสมือสองสักคันคันนี้นะครับรถสวยน่าใช้นะครับ หนึ่งจุดหก รุ่น G ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับเลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลคันนี้ฟรีดาวผ่อนแค่ แปดพันเก้าร้อย ราคา ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน ภายในดำนะครับรถสวยน่าใช้แบบนี้นะครับไม่ได้มีมากันบ่อยๆสนใจติดต่อหาผม ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ไลน์ ไอ ดี พี อี เค หนึ่ง ห้า สอง ก่อนจากการอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe จะได้ไม่พลาดรถสวยเข้ามาใหม่แบบนี้วันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ